สวัสดีครับ ผมต๊อบจาก CarInner ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับ Toyota Hilux Champ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะที่เรียกว่า Motorhome นั่นเองนะครับ มีการนำเอาเจ้า Hilux Champ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นปิกอัพช่วงยาวนะครับ อย่างที่ผมเน้นเลยนะครับว่าปิกอัพที่เป็นฐานล้อยาวช่วงล้อยาวนะครับ ก็จะมีทำตลาดเฉพาะในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล common rail เทอร์โบเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีเกียร์ให้เลือก สอง รูปแบบก็คือเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะที่ติดตั้งเข้ามานะครับ ซึ่งแล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการตกแต่งในรูปแบบของมอเตอร์โฮมเข้ามานะครับนี่ครับ เอกลักษณ์ชัดเจนนะครับมอเตอร์โฮมตกแต่งโดย Carry Boy นะครับ อุปกรณ์ที่ใส่เข้ามาก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเราจะดูในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนี่ครับด้านหน้าต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ตัวท็อปนะที่ใส่เข้ามารูปแบบของการตกแต่งไฟด้านหน้าก็ยังไม่มีโปรเจคเตอร์ยังไม่มี Daytime Running Light นะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกตัวท็อปนะครับหรือว่ารุ่นท็อปไปตกแต่งมันก็ได้ในเรื่องของไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ Daytime เข้ามาเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากที่จะหล่อมากขึ้นกว่านี้นะครับ ไปตกแต่งเพิ่มเติมได้ครับ และก็นะครับรูปแบบของการตกแต่งในสไตล์ของ Carry Boy แน่นอนนะครับว่า Carry Boy ปกติแล้วนะครับก็จะถนัดในเรื่องของการตกแต่งต่อเติมรถหรือว่าตกแต่งต่อเติมตู้ทึบต่างๆอยู่แล้วนะครับ เราก็จะรู้จักกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ ในกลุ่มของคนที่เล่นรถกระบะนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีการตกแต่งต่อยอดในนามของ Carry Boy นั่นเองนะครับ หลังคาอุปกรณ์ต่างๆ ตู้ทึบต่างๆนะครับที่ตกแต่งมาเป็นมอเตอร์โฮมนะครับก็จะตกแต่งโดย Carry Boy ทั้งหมดนะครับนี่ครับกระจกมองข้าง จะเห็นได้ว่ามันยาวขึ้นกว่าเดิมนะ Carry Boy ก็ออกแบบใหม่เลยนะครับ ตัวกระจกมองข้างก็ออกแบบให้มันยื่นออกมาเพื่อจะมองเห็นด้านข้างได้ยาวขึ้น เพราะว่าตัวตู้ที่ยื่นออกมานะครับนี่ครับตู้ขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาทำให้กระจกมองข้างเดิมที่ใส่เข้ามานะครับ อาจจะมองไม่เห็นแต่ว่ารุ่นนี้พอต่อยอดตัวกระจกมองข้างออกมานะครับ มันก็จะทำให้มีมุมมองด้านข้างนะครับ ในการขับขี่ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งนะครับในรูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถนำไปต่อยอดติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้สบายๆครับนะฮะด้านในถ้าเราใส่จอสองดินเข้ามาจอขนาดใหญ่เข้ามา มันก็รองรับกล้องรอบทิศทางอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็อุปกรณ์ใหม่ๆนะครับ ถ้าเราไปเดินดูหรือว่าศึกษาในส่วนของแกดเจิตดูนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศายุคนี้นะครับ ไปเพิ่มเติมได้ไม่ยากครับนะฮะสามารถติดตั้งได้ทั้งเครื่องเสียง แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องรอบทิศทางเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ถ้าเรามาดูตู้ทึบนะฮะคันนี้เป็นมอเตอร์โฮมนะครับในนามของ Carryboy นะครับผมว่าราคานะครับน่าจะ ทะลุหรือว่าประมาณล้านห้าขึ้นไปแน่นอนครับ แล้วก็การตกแต่งมานะผมบอกว่าสวยเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับตกแต่งสำเร็จแล้วนะครับนอกจากหน้าตาในสไตล์ทรงกล่องทรงเหลี่ยมนะครับในรูปแบบของ Hilux Champ รุ่นใหม่แล้วนะครับดีไซน์การตกแต่งด้านในนะฮะสวยเลยนะครับใครที่ชอบแคมปิ้งเดินทางแบบนี้นะครับนี่ครับโอ้โหไม่ธรรมดานะ ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการออกแบบการตกแต่งนะครับนี่ฮะ การออกแบบตกแต่งต่างๆนะด้านบนที่เราเห็นว่ามันเป็นในส่วนของการต่อยื่นออกมาของหลังคาด้านบนนะฮะ ก็ออกแบบเป็นเตียงที่สามารถนอนได้สองที่นั่งเลยนะสองคนนะครับนอนได้สบายๆนะครับถ้าใครมีลูกอยู่นะครับไปจอดตั้งแคมป์นะครับก็สามารถให้ลูกๆนะครับนอนด้านบนได้อย่างสบายๆแล้วก็ตรงบริเวณในส่วนของหลังคาด้านบนก็สามารถเปิดออกไปรับลมได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็มีม่านเปิดปิดด้วยนะนี่ฮะ ลองดูนะครับมันก็มีม่านเปิดปิด นี่ฮะช่องบังแสงม่านเปิดปิดแล้วก็สามารถเปิดเพื่อจะรับกับอากาศภายนอกสบายๆได้ด้วยครับ ส่วนอื่นๆนะการตกแต่งเข้ามานะครับสวยเลยนะครับการตกแต่งด้านในก็จะเป็นการตกแต่งลายไม้เข้ามาแล้วก็มีลักษณะของโซฟาเข้ามานะครับรูปแบบของการตกแต่งนะครับสามารถปรับเพื่อจะให้มันเป็นเตียงเป็นที่พักได้หลากหลายมากขึ้นครับโอ้ผมชอบเลยนะ มอเตอร์โฮมสำเร็จรูปแบบนี้นะครับออกแบบมาดีแล้วก็โรงงานของ Carryboy ก็นะครับชื่อชั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วรายละเอียดของมอเตอร์โฮมนะครับดีเลยนะครับพอมาตกแต่งแบบนี้นะครับพื้นที่มันก็กว้างพอสมควรนะ ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับแม้ว่ามันจะเป็นช่วงยาวก็ตามแต่ว่าตัวช่วงยาวแบบนี้มันก็นะครับมีพื้นที่ที่ใช้งานหรือว่าพื้นที่ในเรื่องของการใช้งานได้กว้างพอสมควรครับใส่มาหมดนะครับทั้งซิงค์ล้างจานอ่างล้างจานต่างๆแล้วก็ตัวห้องน้ำด้วยครับเนี่ย ห้องน้ำก็จะมีขนาดกว้างพอสมควรนะ ไม่ขี้เหร่นะผมว่านะครับห้องน้ำมาดูรายละเอียดของห้องน้ำนะนั่งส้วมอุจจาระปัสสาวะนะครับก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรมีฝักบัวนะครับอาบน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะครับนี่ครับสายยางชำระต่างๆก็ใส่เข้ามาหมดครับสะดวกนะยืนอาบน้ำได้สบายๆครับนี่ครับพอเรายืนอาบน้ำนะนี่ครับระยะการยืนอาบน้ำต่างๆเขาก็ออกแบบมาได้พอดีครับ โอ้พื้นยางมันก็เป็น พื้นสำหรับการรองรับแล้วก็การลื่นได้ดีครับก็ดีนะน่าสนใจเลยครับสำหรับการตกแต่งในสไตล์มอเตอร์โฮมอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เพียงแบรนด์ Carryboy อย่างเดียวนะผมว่าแบรนด์อื่นๆก็สามารถนำปิกอัพตัว Hilux Champ รุ่นใหม่นะครับไปต่อยอดในสไตล์นี้ได้อย่างสบายๆโอ้ด้านท้ายก็ไม่ธรรมดานะใส่เข้ามาก็จะเป็นสายสำหรับต่อชาร์จไฟนะครับถ้าเราไปแคมปิ้งในพื้นที่ต่างๆนะครับก็สามารถแชร์ไฟหรือว่านำไฟจากพื้นที่ต่างๆมาใช้งานในอุปกรณ์นะครับเปิดแอร์เปิดไฟนะครับ ในเรื่องของเครื่องเสียงในเรื่องของจอทีวีต่างๆก็สามารถใช้งานได้นะครับผ่านระบบไฟแบบ เอ ซี นั่นเองครับด้านหลังนี้ก็จะเป็น ถังชำระต่างๆนะครับ สามารถเปิด drain ได้นะครับที่เราล้างจานล้างมือต่างๆ ก็จะมีถังสำหรับ drain ได้นะครับนี่ครับด้านหลังต่างๆนะครับ ที่ใส่เข้ามาก็ออกแบบเอาไว้ครบครับ ตัวแอร์ตัวคอยล์ร้อนต่างๆนะที่ใส่เข้ามาก็ ติดตั้งเอาไว้ในพื้นที่ที่ปลอดภัยครับโซนด้านข้างนะพอเราติดตั้งในส่วนของ เต็นท์ที่สามารถยึดติดกับตัวรถนะครับ ก็สามารถดึงออกมาได้นะพอเราไปแคมปิ้งเราไปจอดในสถานที่ที่จอดได้เป็นที่เรียบร้อยก็สามารถดึงผ้าใบออกมานะครับ เพื่อจะหลบแดดหลบฝนได้ แล้วก็นั่งแคมปิ้งภายนอกรถได้อย่างสบายๆเช่นกันครับ เดี๋ยวไปดูคันอื่นนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการต่อยอดปิกอัพของ Hilux Champ รุ่นนี้นะครับที่ต่อยอดมาเป็นรถปิกอัพส่วนบุคคลที่นำไปตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมครับ เรายังอยู่กับ Hilux Champ นะครับที่เป็นปิกอัพส่วนบุคคลอยู่คันนี้ก็ตกแต่งพิเศษเช่นกันนะเป็นชุดตกแต่ง ที จี เอ็ม ที่ใส่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น การ์ดกันกระแทกด้านหน้านะชุดตกแต่งของ ที จี เอ็ม ก็ใส่แบบอลูมิเนียมเข้ามานะครับดีไซน์ก็เป็นดีไซน์ขนาดใหญ่ดูแข็งแรงนะแต่ว่าด้านในเป็นอลูมิเนียมครับส่วนสปอตไลท์ที่ใส่เข้ามานะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับถ้าเราจะดูในรายละเอียดของการตกแต่งนะครับในชุดแต่ง ที จี เอ็ม แล้วก็จะมีหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นการ์ดกันกระแทกด้านข้างตัวรถนะครับที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นแป๊บแบบอลูมิเนียมขึ้นรูปเช่นกันนะครับตกแต่งเข้ามาพร้อมกับแผ่นปิดที่เป็นอลูมิเนียมเช่นกันนะครับตรงนี้ก็ช่วยกันกระแทกด้านข้างตัวรถในลักษณะของการนะครับเมื่อรถสลิปไปพิงป่าพิงเขาหรือว่าเจอกับโขดหินขนาดใหญ่ตรงนี้ก็ช่วยป้องกันในเรื่องของตัวรถเช่นกันครับส่วนด้านบนนะครับที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นถาดแบบอลูมิเนียมนะนะครับหลายท่านก็สงสัยว่าถาดด้านบนนี้มันยึดกันอย่างไรบ้างนะครับก็นะครับปกติแล้วตัวรถที่เป็น Hilux Champ นะครับก็จะมีรูสำหรับการติดตั้ง rack เช่นกันนะไม่จำเป็นจะต้องไปนะครับเจาะรูเพิ่มเติมนะครับเป็นรูที่ออกแบบมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ ทำให้มันติดตั้ง rack แบบนี้ได้อย่างสบายๆแล้วก็เป็น rack ในแบรนด์ของ ที จี เอ็ม เช่นกันนะครับตรงนี้ก็ออกแบบตกแต่งเป็นลักษณะของรถ outdoor นะครับรถที่ผจญภัยขึ้นมาสักหน่อยนะครับแม้ว่ามันจะไม่มีในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ตามนะครับส่วนด้านบนนะถังด้านบนก็ จะเป็นถังแบบไฟเบอร์กลาสที่ใส่เข้ามานะ น้ำหนักหรือว่าความจุก็สามารถใส่น้ำได้ประมาณ สามสิบ ลิตรครับมาดูในรายละเอียดอื่นๆนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นปิกอัพช่วงสั้นนะ short wheelbase แบบ Attractive Package นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในปิกอัพช่วงสั้นแล้วก็จะมีเครื่องยนต์ให้เลือกสามเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเกียร์ธรรมดาแล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตรเกียร์อัตโนมัติครับสามเครื่องยนต์นะครับที่จะมีให้เลือกสำหรับตัวรถแบบ short wheelbase หรือว่าช่วงสั้นครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ไฟด้านหน้านะครับที่ใส่เข้ามาในตัวท็อปก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับรุ่นท็อปสุดแบบนี้ก็ใส่เข้ามาครบมาดูรายละเอียดนี่ครับ ตัวกล่องด้านข้างที่ใส่เข้ามานะเป็นอลูมิเนียมพ่นสีนะครับตรงนี้ก็พ่นสีตามตัวรถได้อย่างสบายๆนะครับเป็นอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักประมาณนะครับหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมโดยประมาณนะครับก็ถือว่าน้ำหนักเบาอยู่นะครับสามารถบรรทุกของได้จัดเก็บในเรื่องของสัมภาระได้ด้วยแล้วก็นี่ครับถ้าเราปิดแผงด้านข้างของตัวกระบะขึ้นมานี่ครับ พอปิดเข้ามามันก็มีดีไซน์ที่สวยอยู่นะนะฮะ ดีไซน์การตกแต่งกราฟิกต่างๆมันก็สวยอยู่นะครับตกแต่งเป็นลักษณะของกราฟิกสติกเกอร์แต่ว่านี่ครับก็จะมีการออกแบบเป็น กล่องเป็นช่องเก็บสัมภาระด้านข้างได้ทั้งหมดครับ ตอนท้ายรูปแบบนี้นะเห็นไหมครับมันมิดชิดเลยนะครับแล้วก็ด้านบนที่ใส่เข้ามาก็เป็นลักษณะของถาดนะครับเป็นเต็นท์ในตัวนะครับตรงนี้ก็สามารถไปนอนในพื้นที่ทุรกันดารไปนอนในป่าได้สบายๆครับ รูปแบบนะครับคล้ายๆกับรถติดตามนะถ้าเราเดินทางเป็นหมู่คณะนะครับคันนี้ก็เป็นลักษณะของรถติดตามที่ใส่ในเรื่องของอุปกรณ์เข้ามาอย่างคันนี้ก็จะเป็นถาดในเรื่องของการประกอบอาหารต่างๆดึงออกมานะครับ ก็จะเป็น เตาแคมปิ้งนะ เตาในการประกอบอาหารนะครับแล้วก็ชุดล้างจานต่างๆก็ใส่เข้ามาด้วยถาดต่างๆก็สามารถยกเปิดปิดได้ทั้งหมดครับนี่ครับ ยกออกมานะประกอบอาหารได้อย่างสบายๆนะครับยกเก็บได้ นี่ครับเขาออกแบบมาทั้งหมดแล้วครับยกเก็บ ปิดเรียบร้อยแล้วก็เข็นเก็บได้สบายๆครับและนี่ครับเป็นตู้เย็นนะครับที่อยากจะนำเสนออย่าง ดึงออกมานะครับเป็น ตู้แช่เย็น เก็บความเย็นได้ด้วยแล้วก็แช่ในเรื่องของเนื้อสัตว์ได้อย่างสบายๆโอ้โห ครบนะครับคันนี้มีครบนะถ้าเราจะดูนะครับอีกฝั่งก็จะเป็นชุด service นะมีทั้งปั๊มลมนะครับแล้วก็สามารถเก็บอุปกรณ์สำหรับการ service ต่างๆได้ด้วยแล้วก็นะครับขนในเรื่องของอุปกรณ์ขนในเรื่องของผักผลไม้ได้ด้วยนะครับ สบายๆเลยนะ นี่นะครับที่อยากจะนำเสนออีกอย่างนะครับแท้งตรงนี้นะครับจัดเก็บน้ำประมาณสามสิบลิตรนะแล้วก็ตัวสายยางต่างๆก็ เป็นลักษณะของหัวฉีดนะครับพ่นน้ำได้แล้วก็ถ้าถามว่ามันมีแรงดันน้ำไหมมันมีปั๊มขนาดเล็กติดตั้งเอาไว้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้นะครับชำระต่างๆก็มีแรงได้เหลือเฟือครับช่องด้านบนนะครับก็เติมน้ำได้สบายๆนะสามสิบลิตร เข้าป่าใช้งานได้สบายครับสำหรับ ดีไซน์ในสไตล์นี้และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของรถปิกอัพในสไตล์ลุยนะ Hilux Champ ที่ตกแต่งเข้ามานะครับในแบรนด์ของ ที เจ เอ็ม ครับนี่ครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะในรุ่น Attractive นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเหมือนกันแล้วก็รุ่นนี้ก็นะครับตกแต่งมาในสไตล์อินดี้เลยนะ เครื่องยนต์ดีเซล common rail เทอร์โบแล้วก็ใช้เกียร์อัตโนมัตินะครับนี่ฮะตกแต่งแบบส่วนตัวนะ นะฮะถ้าใครชอบชีวิตอิสระใครชอบกีฬานะครับ ตกแต่งมาสไตล์นี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีนะครับ ด้านท้ายตัวกระบะก็จะมีพื้นปูกระบะนะที่ใส่เข้ามาแล้วก็นี่ครับคันนี้ดูเลยนะครับว่าน่าจะเป็นเหมือนโค้ชนะสอนฟุตบอลนะครับ เป็นลักษณะของคลินิกฟุตบอลเล็กๆนะครับแบบเคลื่อนที่ไปสอนเด็กในพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างสบายๆรายละเอียดภายในในรุ่น Top Attractive นะครับมันน่าสนใจอะไรอย่างไรบ้างนะ รุ่นนี้ก็ถือว่าจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งในรูปแบบของการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่จอ สอง ดินเข้ามานะครับ เป็นจอทัชสกรีนที่ใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอโรงงานของ Toyota นะที่ใส่เข้ามาก็สามารถรองรับการเชื่อมต่อได้หลากหลาย แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อด้วยบลูทูธเช่นกันนะครับ นี่ รองรับทั้งในเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ใส่เข้ามาทั้งหมดไปติดตั้งกล้องมองหลังได้ด้วยครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับที่มันดูแตกต่างแล้วก็ทำให้มันดูดีขึ้นนะครับ ก็คือการตกแต่งกรอบต่างๆ ที่เป็นกรอบสีส้มใส่เข้ามาบริเวณช่องแอร์ต่างๆ ก็ใส่กรอบสีส้มเข้ามาทั้งหมด แล้วก็นี่ครับ บริเวณคอนโซลนะก็จะมีโลโก้ Toyota ตกแต่งเป็นสีเทาเข้ามาด้วยครับ ใส่เข้ามาครบนะครับ ช่องเสียบชาร์จไฟ ยู เอส บี แบบ Type C สองจุดสอง ตำแหน่งนะครับ ใส่เข้ามาด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ ยู เอส บี แบบ Type A อยู่นะครับ ก็จำเป็นจะต้องใช้ผ่าน Power Outlet สิบสอง โวลต์แทนนะครับ เสียบต่อด้วย Power Outlet สิบสอง โวลต์ แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อที่เป็น ยู เอส บี Type A มาเสียบหรือว่ามาดัดแปลงเท่านั้นครับ ส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับพวงมาลัยที่ให้มาเป็น สอง ทิศทางนะครับ ก็ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะ แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ยังถือว่าให้มาไม่เยอะนะ เพียงพอกับการใช้งานไหมนะครับ ต้องบอกว่าเพียงพอนะครับ ใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับพวงมาลัยปรับแบบ สอง ทิศทางนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยต่างๆ ก็ยังไม่ได้ใส่เข้ามานะ แม้ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปแล้ว แต่ว่าก็ยังให้รายละเอียดมา เรียกว่าให้มาเพียงพอกับการใช้งานเท่านั้นครับ ก็จะมีในเรื่องของ accessory นะที่ใส่เข้ามาด้วยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำช่องวางขวดน้ำนะครับ ใส่เข้ามาครบ แล้วก็ถ้าถามว่ามันมีในเรื่องของมือโหนจับอะไรต่างๆไหมใส่เข้ามาหมดนะ รุ่นนี้ก็ใส่เข้ามาครบเลยนะครับ แล้วก็การเดินตะเข็บตกแต่งนะครับ ไม่เพียงแต่ตกแต่งบริเวณกรอบช่องแอร์ที่เป็นสีส้มเท่านั้นนะครับ แผงข้างประตูต่างๆ ก็ใส่เข้ามาทั้งหมดครับนี่ฮะตกแต่งเป็นสีส้มเข้ามาทั้งหมดนะบริเวณมุมของคอนโซลนะครับเป็นสีส้มเช่นกัน แล้วก็มือจับประตูต่างๆ ก็เป็นสีส้มครับ เบาะก็จะเป็นเบาะที่หุ้มด้วยหนังแบบสังเคราะห์เข้ามานะครับ เป็นเบาะแบบแยกส่วนนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นเบาะแบบแถวเดียวเลยตอนเดียวเลยนะครับ ถ้าเป็นในรุ่นเริ่มต้น แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นท็อปแบบนี้นะครับ เป็นเบาะแบบแยกส่วนใส่เข้ามา แล้วก็ตัวคอนโซลกลางหรือว่าคอนโซลเกียร์ก็จะมีขนาดใหญ่เช่นกัน ใส่เข้ามาด้วยรุ่นนี้ก็จะมีแอร์ lumbar นะครับเป็นจุด support เป็นถุงลมนะครับ support บริเวณส่วนหลังเช่นกันครับ ใส่เข้ามาทั้งหมดนะครับเช่นเดียวกับด้านบนนะตรงนี้ก็ขายของเลยนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเป็นกล้องนะครับบันทึกภาพด้านหน้าด้านหลังนะใส่เข้ามาด้วยครับ เป็นของ Toyota อยู่แล้วนะครับเป็น accessory ของ Toyota ที่ใส่เข้ามาส่วนของมาตรวัดเรือนไมล์นะแม้ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วแต่ว่าถ้าเราจะดูในรายละเอียดแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นท็อปสุดนะครับมาตรวัดเรือนไมล์ก็แทบจะไม่ต่างนะก็ใส่เข้ามาเฉพาะในเรื่องของการโชว์นะครับในเรื่องของความเร็วรถเท่านั้นแล้วก็ในเรื่องของปริมาณน้ำมันในถังนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับแล้วก็ในเรื่องของนะครับระยะทางในการใช้งานต่างๆก็ใส่เข้ามาด้วยส่วนตำแหน่งฝั่งซ้ายมือที่เป็นตำแหน่งของรอบเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ก็จะมีการบิ้วหรือว่าติดตั้งในเรื่องของโลโก้ลายกราฟิก Toyota Hilux เข้าไปเท่านั้นครับก็จะมีไฟนะครับเครื่องยนต์ที่แสดงเข้ามานะครับนี่ครับกล้องด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับกล้องด้านหลังมาพร้อมเส้นกะระยะเช่นกัน นี่ครับด้านหลังก็นะครับพอเราใส่ในตำแหน่งเกียร์ถอยหลังนะด้านหลังก็จะมาพร้อมกับกล้องแล้วก็เส้นกะระยะเช่นกันครับ ส่งสบายดีนะทำให้เราถอยจอดได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็รุ่นนี้นี่ครับได้ยินเสียงไหมครับก็จะมีเสียงดังขึ้นมานะครับเป็นเสียงเตือนขึ้นมาในขณะที่เราถอยหลังเช่นกันครับสะดวกดีนะผมว่าน่าใช้เลยนะครับถ้าเรานำไปประกอบธุรกิจหรือว่านำไปใช้งานนะครับในรูปแบบส่วนตัวต่างๆนะครับ รุ่นนี้น่าสนใจแน่นอน ด้านข้างที่ตกแต่งเข้ามานะผมว่ามันเป็น accessory นะไม่ว่าจะเป็นตัว bumper ต่างๆนะครับแผงกระจังหน้าต่างๆแล้วก็โลโก้ต่างๆก็จะเป็น accessory ของ Toyota ทั้งหมดครับ ใส่เข้ามานะครับจะเห็นได้ว่าดีไซน์ของกระจังด้านหน้าแตกต่างกันไปมีโลโก้สีแดงเข้ามานะครับแล้วก็ตัว bumper ดีไซน์ต่างเช่นกันนะครับมีไฟตัดหมอกขนาดใหญ่ที่ใส่เข้ามานะครับตกแต่งเป็นรูปแบบของลาย two-tone เข้ามาเช่นกันนะครับเป็นสีดำตัดกับสีเทาครับส่วนล้อนะรุ่นนี้ก็เปลี่ยนขึ้นมาเช่นกันนะครับก็จะเป็นการโชว์นะในรูปแบบของการตกแต่งนี่ฮะ ล้อใส่เข้ามาเป็นล้อลายเลนโซ่นะครับใส่ได้ถึงล้อสิบแปดนิ้วด้วยครับล้อก็จะรัดด้วยยางขนาด สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ครับสำหรับใครที่ชอบนะ bumper ต่างๆนะครับก็จะเป็น ชุดตกแต่งที่สามารถนำไปติดตั้งนะ ช่วยเป็นการ์ดกันกระแทกในตัวแล้วก็ช่วยนะครับในเรื่องของการลดรอยลดการขีดขูดในตัวด้วยครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบของ Hilux Champ นะครับที่นำไปตกแต่งในรูปแบบลักษณะการใช้งานส่วนบุคคลนะครับนี่ครับด้านหลังตัวปิกอัพก็ใส่ในเรื่องของอุปกรณ์กีฬานะครับใส่เซิร์ฟก็ได้ใส่อุปกรณ์กีฬาได้ทั้งหมดนะครับถ้าเรามองดูในรายละเอียดแล้วมันก็สามารถใส่ได้ทั้ง เอ ที วี นะไปเที่ยวป่าใส่ เอ ที วี ได้ด้วยแล้วก็ใส่เจ็ตสกีได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ยกเจ็ตสกีขึ้นมาใส่ได้เลยครับพื้นที่หรือว่าระยะเพียงพอนะครับส่วนด้านบนนั้นนะครับก็ยังติดตั้ง ถาดอเนกประสงค์หรือว่า rack หลังคาได้ด้วยครับ ช่องต่างๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถเพิ่มเติม เพราะว่าทาง Toyota ก็ได้ออกแบบในส่วนของตัวหลังคามาเพื่อจะให้รองรับกับน็อตพวกนี้ได้อย่างสบายๆครับ ไม่ได้เจาะเพิ่มเติมนะครับ เป็น อุปกรณ์หรือว่าเป็นช่องนะครับจากโรงงานที่ใส่เข้ามาเลยครับ เจ้า Hilux Champ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์นะในการตกแต่งส่วนบุคคลนะครับ คันนี้ก็ตกแต่งในสไตล์ racing เข้ามาเลยนะครับ มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตัวอักษรที่เขียนอยู่นะครับ White Shark ฉลามขาวนะครับที่ใส่เข้ามาก็นะครับมีความร้อนแรงดุดันอยู่แล้ว แล้วก็ตัวรถต่างๆ จะเห็นได้ว่าดีไซน์มันดูบึกบึนดูหล่อมากเลยนะ คันนี้ก็ถือว่าเอาใจวัยรุ่นมากครับ เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงเลยนะ ฝากระโปรงก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้ๆนะครับ แท้เลยนะ ตรงนี้เคาะแล้วนะครับ ไม่ใช่เหล็กลาย Kevlar หรือว่า dip ลาย Kevlar เข้ามา เป็นคาร์บอนแท้ๆขึ้นรูป แล้วก็ด้านในก็จะเป็นช่องระบายอากาศในตัวนะครับ เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ ใส่เข้ามาไปหาซื้อได้เลยนะ ถ้าเปิดตัวแล้วนะครับ ฝากระโปรงหล่อๆแบบนี้นะครับ ขึ้นลวดลายแบบนี้นะครับ มันก็จะมีจำหน่ายแน่นอนนะ ในแบรนด์ของ Monza Factory Thailand ครับ ตกแต่งเข้ามาครบเลยนะ ไฟด้านหน้าก็จะมีกรอบไฟสีเหลืองนะครับ ตกแต่งเข้ามาด้วยมันก็ดูสปอร์ตดูร้อนแรงมากขึ้นนะ ตัดกับโลโก้สีแดงของ Toyota ชุดตกแต่งด้านล่างต่างๆนะ ตัวกันชนก็จะเป็นตัวกันชนเดิมนะ แต่ว่าเสริมด้วยสเกิร์ตด้านล่างเข้ามานะครับ ก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะใส่เข้ามาด้วยนะครับ รับกันดีนะ พอออกแบบมามันก็เข้ามุมแล้วก็รับกันดีทำให้ตัวรถนะครับ มันก็จะดูเตี้ยลงเล็กน้อยด้วยครับ ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะสำหรับตัวรถขับ สอง แบบนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะที่มันดูร้อนแรงดูสปอร์ตเลยนะครับล้อที่ใส่เข้ามานะเป็น Cosmic ลายกั้นสีดำแล้วก็ยางนะครับ ดอกยางก็เป็นยางโตโย่นะครับลวดลายต่างๆ ก็จะเป็นดอกในสไตล์ racing นะครับที่ใส่เข้ามานะครับ อัปเกรดอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวเบรกตัวคาลิเปอร์ยังเดิมๆอยู่ แต่ว่าใส่ช็อคอัพนะครับ Profender เข้ามาทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับมาน่าสนใจอะไรอย่างไรอีกนะครับนี่ครับตกแต่งเข้ามาครบนะ กระจกมองข้างที่ใส่เข้ามาก็จะเป็น คาร์บอนไฟเบอร์แท้ๆด้วยนะครับ ตรงนี้แท้ทั้งหมดนะ ไม่ได้ dip แล้วนะครับ เป็นกรอบตกแต่งแท้ทั้งหมดครับ พอออกแบบมานะ มันก็ดูสอดรับกันดี แล้วก็ชิ้นงานด้านล่างก็จะเป็นชิ้นตกแต่งเพิ่มเติมเช่นกันนะนี่ครับต่อยอดเข้ามาเช่นกันนะครับ เป็นลักษณะของสเกิร์ตด้านข้างนะ สวมเข้ามามันก็จะดูสปอร์ตแล้วก็ทำให้ตัวรถเตี้ยลงไปอีกเล็กน้อยเช่นกันครับ ตัวสปอยเลอร์ที่ใส่เข้ามานะครับก็จะเป็นสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตเช่นกันนะ เป็นพลาสติก เอ บี เอส ขึ้นรูปนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะ พอเปิดตัวนะต้องบอกว่าพร้อมเลยสำหรับ Hilux Champ นะครับ เลือกได้นะทุกรูปแบบ จะตกแต่งในรูปแบบของมอเตอร์โฮมก็ได้ จะตกแต่งในรูปแบบของแคมปิ้งคาร์ก็ได้นะครับ ตกแต่งในรูปแบบที่เรานะครับใช้งานนะครับส่วนตัวก็ได้นะครับ มีความหลากหลายมากๆ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ตกแต่งเอาใจวัยรุ่นครับ White Shark คันนี้นะครับก็จะใช้ในรุ่น Attractive หรือว่าในรุ่นท็อปสุดเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสปอร์ตในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ จัดเต็มอยู่แล้วอย่างห้องโดยสารนะครับ ก็จะตกแต่งเป็นกรอบสีส้มเข้ามาบริเวณช่องแอร์แล้วก็บริเวณแผงข้างประตูต่างๆ ก็ตกแต่งเป็นกรอบสีส้มเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เจ้า White Shark คันนี้นะครับก็เน้นความร้อนแรงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับที่หุ้มด้วยหนัง Alcantara แบบหนังกลับเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตเต็มรูปแบบ เช่นเดียวกับตัวเบาะนะครับ เบาะที่ใส่เข้ามานะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ต้องบอกว่าราคาเบาะนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าหกหมื่นแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้นะครับ ลดน้ำหนักแล้วก็ดูสวยงามมากครับ ดูสปอร์ตเลยนะ พอมาใส่ในรูปแบบนี้นะครับ โอ้โห นั่งได้กระชับ แล้วก็ตัวหัวเกียร์ต่างๆนะครับ ก็ใส่เข้ามาเป็นหัวเกียร์ที่เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดครับ แบบขับสบายๆนะ ตกแต่งสปอร์ตเข้ามานะครับ ในเรื่องของกำลังแรงม้าแรงบิดอาจจะไม่ได้เอาไปแข่งมากมายอะไร เพราะว่าได้ใส่กล่อง Ultraboost เข้าไปนะครับ แบบสายไฟตรงรุ่นนะครับ หรือว่า piggyback นะครับ เรียกว่าเสียบต่อใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับ เพิ่มแรงม้าขึ้นมาอีกประมาณ สามสิบ ตัวนะครับ ก็ถือว่านะครับใช้งานได้ง่าย แล้วก็นำไปแต่งได้อย่างรวดเร็วเช่นกันครับ คร่าวๆนะครับสำหรับ Hilux Revo Champ นะครับที่นำมาแต่งในรูปแบบของการใช้งานส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งในสไตล์มอเตอร์สปอร์ตในสไตล์ racing นะครับตกแต่งในสไตล์แคมปิ้งเราก็ได้พาเพื่อนๆไปชมทั้งหมดแล้วนะครับว่ามันมีสีสันอะไรอย่างไรบ้าง ก็เป็นการตกแต่งคร่าวๆนะครับเป็นการนำมาโชว์คร่าวๆ สามารถเลือกสลับได้นะครับว่าเราชอบแบบไหนบ้างนะครับ ก็เป็นสีสันที่นำมาโชว์ในวันนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยที่เชิญทาง CarInner นะครับมาร่วมรีวิวเจาะลึกละเอียดของรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ Hilux Champ รุ่นใหม่ล่าสุดครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ